วิทยุเนชั่นและ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ สถานการณ์ในเช้าวันนี้นะครับก็ยังเต็มไปด้วยความอึมครึมนะ
ครับ
เพราะว่า ไม่ไม่ดูเหมือนว่าความพยายามทั้งหลายที่จะคลี่คลายสถานการณ์ก่อนที่จะถึงวันที่ สิบสาม มกราคมเนี่ย ก็ยังไม่ไปถึงไหนนะครับมีการส่งเสียงออกมาจากหลายฝ่าย นะครับแต่ดูเหมือนว่าทุกเสียงเนี่ยมันแทบจะไม่ค่อยมีผลต่อการที่จะ เปลี่ยนแปลงสถานการณ์เท่าไหร่นักนะครับ และทางรัฐบาลเองก็ยังไม่มีสัญญาณนะครับว่าจะถอยในเรื่องของการเดินหน้ากับการเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์
ใช่ครับ
แต่เมื่อวานนี้มีมีปรากฏการณ์ที่ผมคิดว่าอาจจะเป็นครั้งแรกในการเมืองไทยก็ได้นะครับ ที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินสตงนะครับซึ่งเป็น หน่วยงานสำคัญครับในการตรวจสอบการใช้เงินของหน่วยงานของรัฐนะครับ ได้มีหนังสือไปถึงประธานคณะกรรมการการเลือกตั้ง นะครับ เพื่อขอให้พิจารณาทบทวนการจัดการเลือกตั้งสส ในวันที่สองกุมภาพันธ์นะครับเพราะว่าทางสตงเป็นห่วงนะครับพูดง่ายๆคือสตงเนี่ยมีหน้าที่สำคัญในการที่จะไปดูว่าเอ๊ะหน่วยงานทั้งหลายหน่วยงานของรัฐหน่วยงานที่ ที่เกี่ยวข้องกับรัฐนี่แหละนะครับแล้วก็หน่วยงานอิสระทั้งหลายด้วยนะทุกองค์กรแม้แต่เนี่ยกตนะครับทุกองค์กรที่เป็นหน่วยงานอิสระเนี่ยก็ต้องอยู่ภายใต้การตรวจสอบของสตงนะครับสตงก็จะไปดูว่าเอ๊ะเงินที่ใช้ที่ของบไปเนี่ยไปตรวจสอบย้อนหลังด้วยนะ
ครับ ครับ อ่า
และอาจจะมีข้อสังเกตล่วงหน้าได้ด้วยว่าเอ๊ะมันคุ้มค่าไหม
ใช้ถูกต้องไหม
เพราะว่าใช่ใช่เพราะเป้าหมายวัตถุประสงค์หลักของสตงคือการปกป้องผลประโยชน์ของแผ่นดินไง
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นพอสตงมองไปข้างหน้านะครับ เห็นทางกกตเตรียมใช้เงินเท่าไหร่ สองพัน
สาม
สามพันแปดร้อยล้านใช่ไหมครับว่าจะในการเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์
สามพันแปดร้อยล้านครับ
ท่ามกลางเนี่ยความขัดแย้งทางการเมืองที่เกิดขึ้น และก็มีสัญญาณชัดเจนว่าเลือกตั้งครั้งนี้ถึงแม้ว่าจะเดินหน้าไปได้เนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องความวุ่นวายทางการเมือง
ครับ
และสัญญาณทุกสัญญาณก็ส่งมาทำนองว่าเนี่ยรัฐบาลที่จะมีขึ้นหลังการเลือกตั้งสองกุมภาพันธ์เนี่ยคงจะอยู่ไม่ไม่นานหรอกนะครับไม่ใช่ครบเทอมสี่ปีใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
อาจจะอยู่แค่ปีนึงเพื่อที่จะบางเสียงก็บอกว่าก็อยู่เพื่อปฏิรูปการเมือง
ครับ
เสร็จแล้วปีนึงปีกว่าๆสองปีก็ยุบละยุบสภาแล้วก็เลือกตั้งกันใหม่เนี่ย
ครับ
ประเด็นเนี้ยที่ทางสตงเขาเป็นห่วงใช่ไหม
ใช่สตงบอกเลยนะครับว่าการเลือกตั้งครั้งที่จะเกิดขึ้นวันที่สองกุมภาพันธ์เนี่ยมีแนวโน้มที่จะไม่บรรลุวัตถุประสงค์แล้วก็เป้าหมายก็อาจจะต้องมีการจัดการเลือกตั้งทั่วไปในระยะเวลาใกล้เคียงกัน
อืม
สตงได้ยกยกเหตุผลมาประกอบสามข้อด้วยกันข้อแรกคือกกตเนี่ยบอกเองว่าปัญหาอุปสรรคจากสถานการณ์การเมืองเนี่ยยังไม่คลี่คลาย
ครับ อืม
นอกจากนี้เนี่ยกกตก็ได้ออกแถลงการมาเองว่าเห็นควรที่จะให้พิจารณาการเลือกตั้งออกไป
ครับ
และที่สำคัญก็คือข้อที่สามเนี่ยได้อ้างถึงแถลงการของรัฐบาลที่จะให้มีการจัดตั้งสภาปฏิรูปขึ้นมา
อืม
ก็มีการอ้างว่าพอตั้งสภาปฏิรูปเสร็จเนี่ยก็ต้องมีการแก้ไขกฎระเบียบและกติกาทั้งหลาย ซึ่งหากดำเนินการแล้วเสร็จเนี่ยก็มีแนวโน้มที่ชัดเจนว่าจะต้องมีการยุบสภาผู้แทนราษฎร
อืมอืม
แล้วกกต.ก็ต้องจัดให้มีการเลือกตั้งทั่วไปอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
แปลว่าถ้าเกิดเราอ่านจุดยืนง่ายๆเนี่ยก็อาจจะเห็นว่าทางสตงเห็นว่าควรจะปฏิรูปก่อนหรือเปล่าแล้วค่อยมีการจัดการเลือกตั้งเพื่อให้ไม่จำเป็นต้องใช้เงินให้เยอะขนาดนั้น
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
เพื่อให้เกิดการคุ้มค่าตามตามในมุมของสตงที่มอง
ครับ
ครับ
คือคือสตงคงไม่ได้มองในแง่ทางด้านการเมืองนะว่ามันทะเลาะกันอยู่แล้วก็ควรจะจัดการเลือกตั้งหรือว่าเลื่อนไป
ครับ ครับ
แต่มองจากมุมมองของคนที่มีหน้าที่ในการตรวจสอบการใช้เงินนะ
ใช่ครับ
ว่ามันคุ้มไม่คุ้มใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าก็อาจจะถูกตีความก็ได้ใช่ไหม
ครับ
ว่าเป็นไปทางใดทางหนึ่งไปเข้าข้างฝ่ายใดหรือเปล่าแล้วปฏิกิริยาจากทางกกตนี่เป็นยังไง
จากกกตคุณสุภชัยสมเจริญประธานกกตบอกว่า
อืม
รู้ว่ามีการส่งหนังสือมาแต่ยังไม่เห็นตัวหนังสือนะ
เออเออ
แต่บอกว่าถ้าเกิดสตงเนี่ยอยากให้มีการเลื่อนการเลือกตั้งเนี่ยควรทำหนังสือไปถึงรัฐบาลมากกว่ากกต
อืมอืมอืมคือกกตเองไม่มีอำนาจในการที่จะเลื่อนการเลือกตั้งแต่มีสิทธิ์ที่จะเสนอความเห็นไปยังรัฐบาลได้
ครับ ใช่ ครับ ครับ
ใช่ไหมเพราะความจริงกกตตัวบุคคลเนี่ยก็ได้มีการเปรยๆมาก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมครับว่า
ครับ ครับ ใช่เพราะก่อนหน้านี้กกตบอกว่าเคยส่งสัญญาณไปถึงรัฐบาลหลายทีเหมือนกันว่าควรจะเลื่อนการเลือกตั้ง
อืม อืม
แต่ในขณะเดียวกันรัฐบาลก็ส่งสัญญาณกลับมาเหมือนกันนะครับว่า ถ้าจะเลื่อนหรือไม่เลื่อนยังไงเนี่ยควรจะเป็นกกตที่เป็นคนที่ตัดสินเป็นคนที่มีอำนาจรัฐบาลอยู่ในฐานะที่คอยช่วยเหลือเท่านั้น
ครับ อืม ใช่ใช่แต่แต่ผมคิดว่าข้อเสนอของสตงครั้งนี้มันก็อาจจะมีน้ำหนักขึ้นมาหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องความคุ้มค่าในการใช้ภาษีของประชาชนไงใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ถ้า ครับถ้าเกิดดูนอกจากอ่าทางสตงวันนี้แล้วเนี่ยเรายังจะเห็นกรณีของท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเป็นหัวหน้าส่วนราชการก็ออกออกแถลงการในนามประชาคมสาธารณสุข
อืมครับ ครับ
ก็ประกาศจุดยืนชัดว่าสนับสนุนให้มีการปฏิรูป
อืมอืม
ประเทศก่อนที่จะมีการเลือกตั้งแล้วก็ให้รัฐบาลลาออกแปลว่าในในระยะเวลาอันใกล้กันเนี่ยเราเห็นความพยายามของข้าราชการประจำสองส่วนด้วยกัน
ครับ อืมครับ
ที่จะให้มีการเลื่อนการเลือกตั้งออกไปครับ
ใช่ครับคือผมเชื่อว่าแล้วก็มีข้อมูลที่สนับสนุนความเชื่อนี้ด้วยนะครับว่าในหน่วยราชการหลายแห่งเนี่ยระดับ ปลัดระดับอธิบดีมากเลยนะครับที่มีความรู้สึกว่า อึดอัดกับสถานการณ์การเมืองที่เกิดขึ้นและมองไปข้างหน้าทุกคนก็รู้นะว่าถ้าเลือกตั้งแบบนี้แล้วเนี่ยเดาได้เลยว่าการเมืองอีกอีกปีสองปีข้างหน้าจะเป็นยังไงใช่ไหม
ใช่ครับ
ซึ่งก็หมายความว่าข้าราชการจะต้องถูกแรงกดดันทางด้านการเมือง หนักไอ้การที่บอกว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนะครับแล้วก็ถ้าเลือกตั้งวันที่สองกุมภานะครับซึ่งเราก็เดาได้ไม่ยากว่าใครจะมาเป็นรัฐบาลใช่ไหมครับมีภารกิจหลักก็คือการปฏิรูปการเมืองเนี่ย
ครับ
แต่ใครจะเชื่อหรือว่าไอ้ปีหรือสองปีที่อ้างว่าจะอยู่กันแค่นั้นเนี่ยนะจะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับกลไกทางด้านราชการใช่ไหมเพราะว่าเวลาเขาพูดถึงเลือกตั้งสองกุมภาเพื่อที่จะเนี่ยสมมติอ้างว่าปฏิรูปและเพื่อยุบสภาและมีการเลือกตั้งใหม่เนี่ย
ใช่ครับ
ถามว่ารัฐบาลไหนจะไม่ใช้ปีสองปีที่จะอยู่ในอำนาจเนี่ยทำอะไรบางอย่างเพื่อปูทางไปสู่การเลือกตั้งจริงอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
คือ คือด้านหนึ่งก็ต้องบอกว่าเออเป็นรัฐบาลที่เข้ามาใหม่เนี่ยเป็นรัฐบาลเพื่อการปฏิรูป
อ่าใช่
คือมีหน้าที่ปฏิรูปการเมือง
อืม
แต่ต้องไม่ลืมเหมือนกันว่าอีกมุมหนึ่งเขาก็ต้องบริหารประเทศตามปกติเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
แปลว่าเขาก็ต้องมีหน้าที่อำนาจในการจัดการข้าราชการ
อ่า เออ
ในหลายๆส่วนในการบริหารงานหลายๆส่วน แล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีความพยายาม จัดสรรข้าราชการจัดสรรอะไรบางอย่างเพื่อให้เอื้อประโยชน์กับตัวเองมากที่สุดซึ่งเป็นที่ผ่านมาเราก็เห็นในทุกรัฐบาลเหมือนกันว่าใกล้เลือกตั้งก็จะมีการโยกย้ายคนของตัวเองเพื่อให้ได้เปรียบมากที่สุด
เออ ใช่ใช่เออ อืมก็แน่นอนเพราะว่าเวลาเราพูดถึงเลือกตั้งสองกุมภาภายใต้บริบทอย่างการเมืองแบบเนี้ยก็หมายความว่าการเลือกตั้งอีกรอบหนึ่งที่จะมีขึ้นหลังหลังรัฐยุบสภาหลังการเลือกตั้งสองกุมภาเนี่ย
ครับ
ก็หมายความว่ารัฐพรรคการเมืองไหนก็ตามที่มาอยู่ในอำนาจเนี่ยก็ต้องมองการเลือกตั้งสองสองชั้นเลยนะ
ใช่ใช่ครับ
<laughs> ไม่ใช่แค่สองกุมภาอย่างเดียว
ครับ
ก็มองไปการเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งที่จะมีขึ้น หลังการยุบสภาอีกรอบโน้นเลยนะครับ
ก่อนปีหกศูนย์
หกสิบ ซึ่งก็หมายความว่าก็ต้องจัดการเรื่องกลไกทางราชการเพราะว่ามันต้องให้กลไกเหล่านี้เนี่ยเอื้อประโยชน์ต่อตัวเองใช่ไหม
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นแน่นอนข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทั้งหลายก็ต้องเป็นห่วงสิว่าโอ้น่าเอามันจะมันฟังดูดีไงว่าเลือกตั้งสองกุมภาเพื่อนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลเพื่อการปฏิรูปเนี่ย แต่ว่าในทางความเป็นจริงใช่ไหมเราก็รู้นี่ว่านักการเมืองพรรคการเมืองทั้งหลายทันทีที่อยู่ในอำนาจเนี่ยก็ต้องหาทางที่จะอยู่ในอำนาจให้นานที่สุด
ครับ
นะครับนี่ก็ผมคิดว่าก็มีเหตุมีผลที่ ปลัดกระทรวงหรือว่าข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ส่วนอื่นๆของกระทรวงทบวงกรมทั้งหลายเนี่ย จะมีความเป็นห่วงเป็นใยเรื่องนี้นะครับ ทางภาคเอกชนคุณอรรถยุทธนะครับก็ยังดูเหมือนว่ายังไม่หมดความพยายามนะ <laughs> ในการที่จะผลักดันให้ให้มันมีการมีส่วนร่วมของสังคม
ครับ
มากขึ้นในเรื่องของการปฏิรูปการเมืองเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ด้วยเหตุผลอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าทุกครั้งที่พูดถึงเรื่องการปฏิรูปการเมือง มันก็จะดูเหมือนว่าจะมีคนไม่กี่กลุ่มที่ผูกขาดแนวทางหรือความคิดอยู่ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
รัฐบาลด้านหนึ่งแน่นอนนะครับกปปสคุณสุเทพกับแกนนำกปปสก็ชัดเจนว่าก็มีแนวทางเขาเรื่องสภาประชาชน
ครับ
ซึ่งก็อาจจะไม่ได้รับการยอมรับจากทุกส่วนของสังคมเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นองค์กรเอกชนเจ็ดองค์กรเนี่ยที่เคลื่อนไหวมาตลอดในการที่จะทำตัวให้เป็นเวทีกลาง ในการระดมความคิดเห็นข้อเสนอแนะจากส่วนต่างๆของสังคมเนี่ยเมื่อวานนี้ก็มีการประชุมนะแต่คราวนี้เขาขยายแนวร่วมละ นอกจากเจ็ดองค์กรภาคเอกชนนะครับซึ่งประกอบด้วยหอการค้าสภาอุตสาหกรรม นายธนาคารตลาดทุนตลาดเงินทั้งหลายนะครับก็ขยายแนวร่วมออกไป คราวนี้มีส่วนประชาสังคมนักวิชาการสื่อมวลชนเนี่ย มาอยู่ในเครือข่ายนี้แล้วนะครับเมื่อวานที่ได้ข้อสรุปอันหนึ่งก็คือว่า
ครับ
เสนอให้รัฐบาลเนี่ยออกพระราชกำหนดนะครับจัดตั้งองค์กรปฏิรูปออกมาเลยนะครับ
ครับ
คือที่ผ่านมาถ้าคุณที่จำได้รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยก็เสนอแนวทางคล้ายๆกันแต่ว่าไปหยุดอยู่แค่ให้เป็นคำสั่งสำนักนายกใช่ไหมเออ
ใช่ สภาปฏิรูป ใช่ใช่เพราะว่าตอนนั้นคุณยิ่งลักษณ์แล้วก็รัฐบาลทางคุณพงเทพเนี่ยอธิบายบอกว่าถ้าเกิดออกเป็นพระราชกำหนดเนี่ยมันจะมีผลผูกพันถึงรัฐบาลชุดต่อไปซึ่งตามอำนาจหน้าที่ของรัฐบาลรักษาการเนี่ยทำไม่ได้
อืม อืม อืมครับ
ก็เลยก็เลยตัดสินใจจะออกเป็น ใช้วิธีเป็นคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรี
ครับ
ในการประกาศตรงนี้เท่านั้น ซึ่งพอเหลือแค่คำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรี ไม่ได้มีศักดิ์เป็นพระราชกำหนดหรือมีศักดิ์เป็นกฎหมายจริงๆเนี่ย ทำให้หลายคนไม่เชื่อว่าจะมีผลบังคับใช้ได้จริงในอนาคต
อ่าครับ
แล้วก็ไม่มีอำนาจอะไรจริงๆที่จะมารองรับว่าทุกคนต้องทำตามสภาปฏิรูปนี้นะ
ใช่ครับอืมแล้วล่าสุดตรวจสอบอย่างชัดเจนก็ปรากฏว่าจนถึงวันนี้ท่านนายกยังไม่ได้เซ็นคำสั่งแต่งตั้ง
ครับ ใช่ครับ
ก็เรียกคณะกรรมการที่จะมาสรรหาสมาชิกสภาปฏิรูปเลยนะ
ครับ ใช่ วัน วันนี้ วันนี้ช่วงประมาณ สิบโมงกว่าๆ
ครับ
คุณธงทองจันทรางสุนะครับก็จะมาแถลงเรื่อง
อ่า
แนวทางในการรักษาความสงบเรียบร้อยช่วงก่อนวันที่ สิบสาม
อืมอืมครับ
การดูแล แล้วคาดว่าที่ต้องใช้คุณธงทองเนี่ย เพราะอาจจะมีการมาพูดถึงเรื่องการปฏิรูปด้วยนะ
อืมอืมอืม
เพราะว่าอาจจะต้องจำเป็นใช้เรื่องการปฏิรูปเนี่ย เพื่อมาลดทอนแรงกดดันที่จะมีในวันที่ สิบสามนี้ครับ
ครับ ผมคิดว่าอาจจะมีปัญหาข้อเสนอหรือความพยายามของรัฐบาลในการจัดตั้งสภาปฏิรูปเนี่ยเพราะว่าเสียงตอบรับซึ่งสำคัญมากคือเสียงตอบรับจากภาควิชาการกับภาคเอกชนเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นในทางบวกมากนัก
ครับ ครับ
เพราะว่าเขามองแล้วมันไม่ค่อยมีความรู้สึกว่ามันกระบวนการที่น่าเชื่อถือ
ครับ
หรือจะได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางเท่าที่ควรจากสังคมไงเพราะฉะนั้น ทางภาคเอกชนเนี่ยก็เฉยนะ
ครับ
นะและการที่เมื่อวานนี้มาเสนออีกทางเลือกหนึ่งเนี่ยก็ชัดเจนมากว่าเขา
ก็ใช่ ก็ตอน ตอนที่รัฐบาลเสนอสภาปฏิรูปประเทศเนี่ย ก็มี สองสาม องค์ องค์ องค์กรเอกชนเนี่ยที่ออกมาปฏิเสธว่าจะไม่เข้าร่วมอย่างชัดเจนเลยนะครับ
ใช่ใช่การเมื่อ
แล้วมาวันนี้ก็เป็นการที่บอกอีกทีว่าจะเอาแบบนี้แปลว่าสภาปฏิรูปประเทศของรัฐ
ใช่ใช่
รัฐบาลเนี่ยกำลังจะเป็นหมันไปหรือเปล่า
อืมอืมซึ่งก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่ที่จะจบแบบนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีความพยายามในการที่จะ
ครับ
ริเริ่มกระบวนการคล้ายๆกันแหละครับแต่ว่ามันก็ไปไม่ถึงไหน ตามข้อเสนอขององค์กรเอกชนร่วมกับเครือข่ายเนี่ยก็คือมีการตั้งองค์กรเพื่อการปฏิรูปเนี่ย ซึ่งจะไม่ใหญ่เหมือนที่รัฐบาลอยากจะเห็นนะรัฐบาลก็จำได้ไหมสาม
ครับ ใช่
สามร้อยสี่สิบเก้าคนเลยใช่ไหม
ใช่ ตอนนั้นครับ
ใช่ไหม
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า
จำลองได้คือเยอะทีเดียวนะครับ
ครับ
แต่ว่าทางของเอกชนเนี่ยก็บอกว่ามันควรจะมีแค่ สามสิบถึงสี่สิบ คนเองนะครับแล้วก็ไม่ไม่ควรจะมีอำนาจเบ็ดเสร็จในการกำหนดว่าจะต้องปฏิรูปในทิศทางไหนแต่ว่ามีหน้าที่หลักในการกำหนดประเด็นสำคัญของการปฏิรูปนะครับ
ครับ ครับ
ก็ก็เป็นข้อเสนอที่ผมคิดว่าโอเคละก็อาจจะเป็น ข้อเสนอที่จะมีผลปฏิบัติในเชิงในทางในเชิงระยะที่ยาวออกไปอีกนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้
ครับ
จัดการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าก็คือการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นวันที่สองกุมภาพันธ์หรือไม่ หรือว่าการเผชิญหน้าทางการเมืองอยู่นะครับแต่ว่าผมก็คิดว่าก็เป็นความพยายามที่สังคมควรให้ความสนใจแหละนะครับ
ครับ ครับ
ผมว่ามันมี ประเด็นสำคัญที่เกิดขึ้นมาในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาที่ คงจะมีผลกระทบโดยตรงละต่อทิศทางการเมืองในขณะนี้ก็คือบทบาทของทหารส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
เมื่อวานนี้ ทางรองโฆษกกองทัพบกนะครับนะครับก็ได้ออกมาพูดแทนผบทบเนี่ย ซึ่งจริงๆก็ฟังดูแล้วก็คือผบทบพูดเองนั่นแหละภาษาที่ใช้
ใช่
<laughs> มันมันไม่ต้องอ้อมค้อมเลยเพราะว่า
ครับ
รองโฆษกคงไม่กล้าพูดด้วยภาษาตัวเองที่โอ้โหแข็งกร้าวหรือว่าชัดเจนขนาดนั้นนะนะ
ใช่ครับ
ก็ มันก็เป็นที่มาของพาดหัวหนังสือพิมพ์หลายฉบับว่าอย่าบีบทหารใช่ไหม
ครับ
คือเหมือนกับว่าความหมายที่แท้จริงนะครับแล้วก็เป็นเป็นความหมายที่มันไม่ใช่ตีความจากคำพูดของผบทบหรือว่าจากรองโฆษกกองทัพบกอย่างเดียวเนี่ย
ครับ
คือเป็นคำพูดคือเป็นความหมายที่ได้มาจากการปฏิติประต่อข้อมูลจากแหล่งข่าวในกองทัพทั้งหลายก็คือว่าทางกองทัพเองก็รู้สึกอึดอัดพอสมควรนะ
ครับ
เพราะว่ามีความคาดหวังจากทั้งสองฝ่ายแต่ทางรัฐบาลเดี๋ยวนี้คงไม่ค่อยคาดหวังมากเหมือนเมื่อก่อนแล้วล่ะใช่ไหมทางคุณยิ่งลักษณ์ดูเหมือนว่าก็คงจะก็คงจะหมดหวังที่จะพึ่งให้ทหารออกมาแสดงจุดยืนเข้าข้างรัฐบาลแล้วล่ะนะครับ
ครับ ครับ เพราะว่าท่าทีของทหารนี่ชัดเจนนะว่าพยายามวางตัวให้เป็นกลางที่สุด
เออ
แต่ว่าขณะคำว่าเป็นกลางเนี่ยรัฐบาลทหารที่ไม่ทำเนี่ยคือบอกว่าไม่ปิดประตูปฏิวัติ
อืมอืม
ที่ผ่านมาสัญญาณชัดเจนมากอย่างเมื่อวานสัญญาณจากคุณวินไทยรองโฆษกทบก็ชัดนะบอกว่า
อืม
ถ้าเกิดไม่มีการไปแตะต้องสี่สถาบันหลักชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนไม่มีใครไปทำลาย
อืม อืม
ทหารก็ยังคงจะอยู่ในวินัย
เออ
แต่ถ้าเกิดมีใครไปแตะ ก็ก็ก็เว้นวรรคตรงนี้ไว้นะแต่ว่า
ใช่ใช่
ทำให้เข้าใจได้ไม่ยากว่าถ้าเกิดมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในในทำนองนี้เนี่ยทหารก็จะอยู่ไม่ได้แล้วก็ต้องออกมาเหมือนเดิม
อืม ใช่ใช่ซึ่งก็ก็เป็นความหมายที่กว้างมากไปแตะประชาชนนี่ไม่รู้แปลว่าอะไรนะครับเพราะว่า
ครับ ครับ ใช่
คือคำพูดของผู้นำเหล่าทัพในช่วงนี้ เวลาฟังเนี่ยก็คงต้องฟังในบริบทของ สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยนะเพราะว่าผมว่ามีสถานการณ์หนึ่งที่ต้องถูกเชื่อมโยงแหละหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือความสัมพันธ์ระหว่าง
ครับ
ความสัมพันธ์และบทบาทด้วยนะครับระหว่างทหารกับตำรวจใช่ไหมครับเพราะว่ามันชัดเจนมากว่าตอนนี้
ครับ ใช่ครับ
รัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยคงไม่สามารถที่จะคาดหวังที่จะเห็นทหารเนี่ยมีจุดยืนอยู่ข้างรัฐบาลอย่างชัดเจน
ใช่
ตอนนี้ตำรวจก็คงจะเป็นสถาบันเดียวที่เหลืออยู่ที่เป็นสถาบันที่มีอำนาจมีพูดง่ายๆคือมีกำลังแล้วก็มีอาวุธด้วยในมือนะที่
ครับ
ที่จุดยืนค่อนข้างชัดเจนว่าหนุนรัฐบาลเต็มที่
เป็นเป็นมือเป็นไม้ให้กับรัฐบาลและในขณะเดียวกันก็
ใช่ไหม
มีจุดยืนที่ต่ออ่าฝั่งยืนยืนกันตรงกันข้ามกับผู้ชุมนุมชัดเจนเลยนะ
ใช่ครับครับ
คือผู้ชุมนุมเองเนี่ยก็ไม่ชอบตำรวจและขณะเดียวกันตำรวจก็ออกมาตั้งม็อบเหมือนกันและบอกว่า
อ่า <laughs> ใช่ครับ
ไม่เห็นด้วยกับผู้ชุมนุม
อ่าอืม
ในในกรณีอย่างเงี้ยทำให้คนหลายคนมองว่า ตำรวจเนี่ยมีโอกาสที่จะปะทะกับผู้ชุมนุมเองสูงเหมือนกัน
ใช่ครับนี่เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงเพราะว่า สิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นนะครับก็คือการพยายามสร้างบรรยากาศด้วยการปลุกเร้าอารมณ์ของตำรวจนะครับซึ่งเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายเนี่ย แล้วเมื่อวานยิ่งได้คุณเฉลิมอยู่บำรุงนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานนะแต่อยู่ดีๆได้รับมอบหมายจากนายกให้มาดูแลเรื่องการชุมนุม
ครับ ครับ
แล้วคุณเฉลิมกับตำรวจก็มีความใกล้ชิดกันอยู่นะครับ และ แนวความคิดของคุณเฉลิมต่อการชุมนุมเนี่ยอย่างที่รู้กันว่าค่อนข้างที่จะแข็งกร้าว
ครับ
มันก็มันก็สอดคล้องกับแนวความคิดของนายตำรวจท่านผู้ใหญ่หลายคนเหมือนกันนะครับที่ท่าทีชัดเจนเลยว่ากับกับกับผู้ชุมนุมเนี่ยมันคงจะ
ครับ
เจรจาด้วยไม้นวมเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่สิ่งที่น่าเป็นห่วงนะครับว่า
ครับ
ทางตำรวจกำลังหมายถึงตำรวจชั้นผู้ใหญ่ก่อนแล้วกันนะเพราะว่าตำรวจชั้นผู้น้อยทั้งหลายเนี่ยคงจะฟังคำสั่งของผู้บังคับบัญชาเป็นหลักล่ะแต่ว่าท่าทีน้ำเสียงหรือว่าสิ่งที่สื่อมาเนี่ย
ครับ
มันไม่เหมือนกับว่าตำรวจเนี่ยต้องมีหน้าที่ในการรักษาความสงบ นะครับมันออกมาทำนองว่าตำรวจกำลังจะเป็นเครื่องมือของรัฐบาลในการจัดการกับผู้ชุมนุมมากกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับแล้วถ้าเกิดเราดูเนี่ยตำรวจเนี่ยอย่างคุณเฉลิมเนี่ยกับตำรวจเนี่ยค่อนข้างแนบแน่นนะ
ใช่ครับ
อย่างพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นมือเป็นไม้ให้กับคุณเฉลิมได้เป็นอย่างดี
อ่าใช่ ใช่
เมื่อวานผมไปเปิดดูคำสั่งสำนักนายกที่มีการแต่งตั้งคุณเฉลิม
อ่าครับ
มันเป็นคำสั่งรวมๆนะครับก็เขาเรียกว่าตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาความไม่สงบเรียบร้อยแล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการย่อยขึ้นมาอีกหกคณะ
อ่า ครับ อืมอืม
ก็จะมีคณะกรรมการด้านยุทธศาสตร์ด้านกฎหมายแต่ว่าคณะกรรมการด้านที่คุณเฉลิมดูเนี่ยเรียกว่าคณะกรรมการติดตามตรวจสอบการแก้ไขปัญหาความไม่สงบเรียบร้อยซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นคณะกรรมการที่จะ ทับซ้อนกับคณะกรรมการอื่นเหมือนกัน
ใช่ใช่อ่าอ่า
เหมือนกับตั้งขึ้นมาเพื่อให้คุณเฉลิมเข้ามาดูโดยเฉพาะ
อืมอืมเหมือนเหมือนการหาบทบาทให้คุณเฉลิมเล่นนะเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณเฉลิมก็ถ้าใช้ศัพท์ทางการเมืองคือถูก
ครับ
sideline
ครับ
เหมือนเป็นนักฟุตบอลแล้วไปถูกไปตั้งเป็นตัวสำรองอยู่ท่านี้
ใช่ครับ
กลับมาแล้วคุณเฉลิมประกาศแต่กูมาแล้วใช้คำนี้เลยนะใช่ไหมกูมาแล้วก็คือว่า
กูมาแล้ว
เหมือนกับบอกตำรวจอะว่าเฮ้ยฉันมาแล้วนะเว้ย
ครับ ผมว่าผมว่านอกจากคุณเฉลิมบอกตำรวจเนี่ยคุณเฉลิมกำลังบอกคุณสุเทพด้วยนะ
ใช่ไหม ใช่ใช่
ว่ากูมาแล้ว
คุณสุเทพเมื่อคืนนี้ที่เวทีก็ไม่แสดงความประหลาดใจไงเพราะความจริงคุณสุเทพได้เคยพูดบนเวทีก่อนหน้านี้หลายวันแล้วนะ
ครับ ครับ
ว่า รัฐบาลกำลังจะวางตัวให้คุณเฉลิมเนี่ยกลับมาดูแลเรื่องการชุมนุมอยู่ก็แสดงว่า ข้อมูลของคุณสุเทพเนี่ยใช้ได้ทีเดียว
ครับ
คุณสุเทพพูดบนเวทีเสมอว่าทำอะไรอย่าอย่าคิดว่าเราไม่รู้นะทันทีที่คุณประชุมปั๊บก็มีคนมากระซิบบอกแล้วว่ารัฐบาลกำลังเคลื่อนไหวทำอะไรอยู่ แต่เมื่อวานนี้ผมคิดว่าคุณสุเทพได้พูดอะไรชัดเจน ที่สำคัญมากอยู่ประเด็นหนึ่งก็คือ พยายามตอกย้ำว่าการชุมนุม สิบสาม มกราคมเป็นต้นไปเนี่ย คุณคุณคุณสุเทพพูดมาสองคืนติดกันแล้วว่าจะต้องใช้หลักอหิงสาจริงๆ
ครับ
นะครับจะไม่มีการเคลื่อนออกนอกเส้นทางนะครับจะไม่มีการตอบโต้ถึงแม้ว่าถ้าทางตำรวจหรือว่าทางหน่วยราชการไหนก็ตามเนี่ยจะใช้กำลังเนี่ย และคุณสุเทพก็ยืนยันและสิ่งผมคิดว่าคงทำให้หลายคนสบายใจขึ้นก็คือจะไม่มีการปิดไม่มีการยึดสนามบิน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสุวรรณภูมิดอนเมือง บี ที เอส ระบบขนส่งมวลชนทั้งหลาย
ใช่
และจะไม่มีการไปปิดล้อมธนาคารแห่งประเทศไทย
ครับ ครับ
ไม่มีการปิดล้อมตลาดหลักทรัพย์ใช่ไหม
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวมาค่อนข้างเยอะนะหูแล้วก็มีการปล่อยมาทางอินเทอร์เน็ตทางโซเชียลเน็ตเวิร์กทั้งหลายว่า
อืม
คุณสุเทพและกปปสเนี่ยมีแผนหลักเลยนะที่ไปปิดสนามบิน ไปปิดบีทีเอส
ใช่ใช่ครับเอออืมอืม
อาจจะไปปิดตลาดหุ้นปิดธนาคารแห่งประเทศไทยตรงนี้เนี่ยทำให้คนกังวลแล้วก็เริ่มยืนออกมาถอยห่างจากม็อบมากขึ้น
อืม ใช่ครับ
ทำให้คุณสุเทพถึงกับต้องยืนยันอย่างที่บอกว่าติดกันสองวันทีเดียวเพื่อเพื่อประกาศได้ชัดเจนแล้วก็หาแนวร่วมให้ตัวเองครับ
อืม ใช่ครับผมคิดคุณสุเทพเองก็คงจะรู้เหมือนกันว่าคนที่มาร่วมชุมนุมกับกปปสเนี่ย คงต้องคิดหนักถ้ามีสัญญาณว่าจะใช้ความรุนแรงหรือว่าจะมีบรรยากาศการเผชิญหน้าใช่ไหม
ผมมีเพื่อนเหมือนกันที่สนับสนุนกปปสอยู่
อืมอืม
ก็ตอนแรกก็สนับสนุนแต่พอได้ข่าวว่าคุณสุเทพจะไปปิดสนามบินตามตามที่ออกมา
อ่าอ่า
ก็ถึงกับออกปากทีเดียวว่าถ้าเกิดอย่างเงี้ยก็ร่วมร่วมกันไม่ไหวนะ
ไม่เอาไม่เอาด้วยใช่ไหมอ่าคุณว่าคุณคุณสุเทพกับแกนนำกปสคงรู้ล่ะ
ครับ น่าจะจับอารมณ์ถูก
ว่าว่าถ้าเพราะว่าภาพภาพของการปิดสนามบินเนี่ยมันยังหลอกหลอนเราถึงทุกวันนี้นะ
ครับ
นะครับเพราะว่ามันสิ่งที่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของโลกเลยนะไม่ใช่ไม่ใช่ได้อย่างเดียวนะ
ครับ
ในในในประวัติศาสตร์การบินทั้งหลายเนี่ยต้องต้องถูกบันทึกไว้เลยว่า
ครับ ครับ
ประเทศไทยเนี่ยสนามบินหลักสองแห่งถูกปิดเนี่ยนะ
ครับ
ก็เป็นสิ่งที่ใครมาถามเราแล้วก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไงนะครับ มีอีกอีกประเด็นหนึ่งคุณอรรถยุทธที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากก็คือบทบาทของศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะครับซึ่งก็มีทั้งคำชื่นชมสรรเสริญและการวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันนะก็ต้องยอมรับนะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ ใช่ ครับ
ไม่เหมือนศาลยุติธรรมทั่วไปไง ซึ่งการพิพากษาการตัดสินคดีเนี่ยถ้าเป็นของศาลทั่วไปเนี่ยก็วิจารณ์แบบนี้ไม่ได้
ใช่
จะบอกว่าศาลไม่เป็นธรรมศาลเข้าข้างใครเนี่ยจะมีมีสิทธิ์ที่จะโดนข้อหาหมิ่นศาลได้ใช่ไหม
นะ ใช่เพราะ ใช่เพราะเพราะเขามีกฎหมายคุ้มครองการ
ใช่ใช่เออ
การทำหน้าที่ของศาลอยู่
อ่าเพราะว่าในในกระบวนการของศาลยุติธรรมทั่วไปเนี่ยเขาตัดสินด้วยข้อเท็จจริงนะใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าพอเป็นศาลธรรมนูญเนี่ยซึ่งก็เป็นกลไกอิสระเนี่ย ก็ตัดสินด้วยกระบวนการที่เรียกว่าการระบบไต่สวน
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะได้ยินข้อมูลอาจจะเห็นลีลาอ่านี่ดีกว่านะพูดว่าลีลาก็ได้นะหรือบทบาทของคณะตุลาการศาลธรรมนูญเนี่ยที่ค่อนข้างแตกต่างจาก
ครับ ครับ
ศาล พิพากษาทั่วไปนะใช่ไหม
ศาลศาลทั่วไปเราเรียกว่าศาลอาญาเนี่ยเราเรียกว่าศาลระบบกล่าวหา
ใช่ใช่
คือผู้พิพากษาจะนั่งเป็นผู้ฟัง แล้วก็จะมีทนายความหรือว่าคู่ความทั้งสองฝากเนี่ย
อืม อ่า
ก็มาเถียงกันให้ศาลฟัง
อ่า
แล้วศาลก็เอาที่เขาเถียงกันเนี่ยมาชั่งน้ำหนักตัดสินดูว่าใครถูกใครผิด
อ่าใช่ ใช่ใช่
แต่ว่าเรามองกันว่าในระบบไต่สวนเนี่ยไม่พอไม่พอกับการค้นหาความจริง
อืม
ดังนั้นเนี่ยระบบไต่สวนก็คือจะให้ศาลเนี่ยซักถามได้
ใช่ครับ
ซักถามแล้วก็สั่งให้ไปหาความจริงมาเพิ่มเติมได้
อืมใช่ใช่
ครับ
คือถ้าเป็นศาลยุติธรรมทั่วไปเนี่ยทางผู้พิพากษาที่นั่งบัลลังก์เนี่ยก็จะไม่เข้าไปแทรกขนาดนั้นนะ
ครับ ครับ
คือจะไม่อาจจะไม่มีความเห็นหรือว่ามีลีลาที่ถูกตีความได้ว่าเอ๊ะกำลังไป
ใช่
เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือเปล่านะวันนี้มีบทความที่คุณโอภาสบุญล้อมผู้สื่อข่าวอาวุโสที่ติดตามกระบวนการยุติธรรมของเครือเนชั่นมาตลอดนะครับเขียนไว้น่าสนใจมาก ก็เปรียบเทียบไปเห็นภาพไงเพราะว่าจะมีคนสงสัยเพราะว่าถ้าคุณอรรถยุทธหรือท่านผู้ฟังติดตามการไต่สวนคดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการออกพรบเงินกู้
ครับ ครับ
สองจุดสอง ล้านบาทใช่ไหม
ครับ
เมื่อสองวันที่แล้วเนี่ยแล้วถ้าได้ฟังเสียงจากจากตุลาการบางท่านในระหว่างการไต่สวนเนี่ยอาจจะมีคำถามเอ๊ะถามอย่างนี้ได้เหรอพูดอย่างนี้ได้หรือเปล่าใช่ไหม
และอ๋อออฟไซด์หรือเปล่า
ออฟไซด์ฝ่ายใช่ไหมอย่างเช่นมีตอนหนึ่งตอนที่ท่านตุลาการท่านหนึ่งซักคุณชัชชาติใช่ไหมรัฐมนตรีคมนาคมเกี่ยวกับเรื่องภาระหนี้สินที่จะเกิดขึ้นมาใช่ไหมห้าสิบปีใช่ไหมตามที่มีการวิเคราะห์กันเนี่ยพิพากษาถามไอ้ตุลาการถามใช่ไหมแล้วถ้าท่านจะอยู่ใช้หนี้จนหมดหรือเปล่าเนี่ย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ตุลาการครับ ใช่
ใช่ไหม
ท่านท่านมาแล้วก็ไป แต่ว่าคนต้องอยู่ใช้หนี้ต่อ
เออ ใช่ไหมเออ
รวมไปถึงที่ท่านท่านแนะนำความเห็นส่วนตัวของท่านด้วยนะ บอกว่า ก่อนที่จะสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูง รถไฟความเร็วสูงเนี่ย
เออ เออ
ให้ไปทำให้ลูกรังหมดไปก่อน
ใช่ครับเออแล้วก็มีคดีหนึ่งคดีเดียวกันนี่แหละก็ที่สสอดีตสสเพื่อไทยท่านหนึ่งที่โดนกล่าวหาเรื่องไปเสียบบัตรแทนกันใช่ไหม
ใช่ ครับ ใช่
สสท่านนี้ก็เนี่ยอ้างในในการไต่สวนเลยว่านี่ก็ผมเป็นคนขี้ลืม
ครับ
นะครับถึงต้องมีบัตรไว้เสียบถึง สามสี่ ใบใช่ไหมพอเสียบแล้วก็ลืมเนี่ยพี่ภาคผู้การท่านหนึ่งก็ถามว่าเอ๊ะแล้วเวลาท่านใช้บัตร
ใช่
เอ ที เอ็ม เนี่ยท่านลืมบ้างหรือเปล่าใช่ไหมคือฟังดูมันก็แต่ตลกดีสนุกดีใช่ไหมแต่ว่า
ท่านลืมไหม <laughs> ครับ ครับ
อาจจะแน่นอนฝ่ายที่ไม่ไม่ไม่ค่อยที่จะ ชอบใจเกี่ยวกับบทบาทขององค์กรอิสระก็อาจจะมีคำถามได้
ครับ
คือวันนี้คุณโอภาสก็อธิบายไงในบทความชิ้นนี้บอกว่าเห็นภาพไหมนะก็บอกว่าเนี่ยศาลเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ทำหน้าที่เหมือนศาลไข่ฟง ของของเปาบุญจิน
ใช่ ครับ
ใช่ไหม ซึ่งมันเหมือนตรงไหนก็บอกว่าเนี่ยก็บอกว่าบทบาทของศาลเนี่ย มันไม่ใช่การพิจารณาคดี เหมือนคดีทั่วไปนะครับ คือหมายความว่าตัวพิพากษาเนี่ยก็จะทำตัวเหมือนเปาบุญจิน นะครับ แล้วก็เปาบุญจินเนี่ยก็จะมีเนี่ยมีจันเจ้าใช่ไหม
มีจันเจ้าหวังเฉามาฮั่น
ใช่ไหมซึ่งสามารถส่งสั่งคนเหล่านี้ให้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้
ครับ
แล้วก็ในระหว่างการพิจารณาคดีเนี่ยเปาบุญจินก็บางทีใช่ไหมก็พูดบางทีก็
คือคือซักแทนทนาย
สักแต่ทนายด้วย
ครับ
คือปกติถ้าเป็นคดีทั่วไปของศาลยุติธรรมทั่วไปเนี่ยก็จะนั่งฟังทั้งสองฝ่ายตอบโต้กันไปมาแต่ว่าเปาบุญจินเขามีสิทธิ์ที่จะแทรกเข้ามาแล้วมีสิทธิ์ที่จะ
ครับ
บางทีกันแนะกันแหนผู้ต้องหาด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่
ซึ่งซึ่งตรงเนี้ยเห็นความแตกต่างนะครับแล้วก็ยกตัวอย่างเหมือนกันว่าเอ๊ะเหมือนกับว่า ทำแกงไก่อะใช่ไหม
ครับ
ถ้าเป็นคดีทั่วไปเนี่ย ทนายหรือว่าอัยการ
ทำให้กิน
ก็เอาเอาเอาสิ่งที่เท่าที่มีมาให้ศาลดูว่าเนี่ยมีแกงไก่ทำเท่านี้ก็ทำเท่านี้ไปแล้วกัน
ครับ อ่า
ผู้พิพากษาก็โอเคมีแค่นี้ผมก็ทำให้คุณเท่านี้นะอาจจะไม่อร่อยก็ได้นะขาดเนื้อไก่ผมไม่รู้นะ
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นการทำงานของศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าถ้ามีแกงไก่มันต้องมีไก่ด้วยใช่ไหม
เออต้องเติมกะทิอีกนิดนึง
ต้องเติมที่นิดนึงเนี่ยมันถึงจะอร่อยอ่ะอย่างเงี้ยนะครับก็ทำให้เห็นภาพแต่ว่าแน่นอนนี่ก็เป็นคำชี้แจงจาก จากคนในวงการศาลรัฐธรรมนูญที่บอกว่าเนี่ยมันแตกต่างตรงนี้เพราะฉะนั้น
ครับ
มันอาจจะมีบรรยากาศอาจจะมีลีลาอาจจะมีซุ้มเสียงที่ออกมาแล้วเนี่ยมันทำให้คนที่ไม่คุ้นเคยกับระบบเนี่ย
ครับ
มีคำถามนะครับเออ
อย่างอย่างท่านสุจิตบุญบงการอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็บอกว่า
เออ
แนะนำได้นะแสดงความเห็นส่วนตัวได้แต่ว่าต้องไม่ใช่ในสาระสำคัญของคดี
อืมอืมใช่ใช่อ่าเอาละครับนี่ก็เป็น
ครับ
หลายๆประเด็นแหละครับที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องก่อน สามสี่ วันที่จะมีการปิดกรุงเทพ ซึ่งเป็นวันที่สำคัญมากนะครับคงไม่ใช่สำคัญในแง่ที่ว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยแต่สำคัญในแง่ที่ว่ามันจะเป็น ปรากฏการณ์ที่จะทำให้สังคมเนี่ย จะมีความรู้สึก มีความเห็นที่มันแตกแยกกันแล้วก็อาจจะนำไปสู่อะไรบางอย่างที่เราอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้นะครับ
ครับ
เอาละครับเวลาเช้าวันนี้หมดแล้วนะครับเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สะท้อนทุกเหลี่ยมมุมของความจริง สนับสนุนโดย
สังคมอาเซียนต้องใช้ภาษาอังกฤษ ส่งลูกมาเรียน ม สี่ ห้า หก หลักสูตรอินเตอร์ เพื่อเตรียมความพร้อมที่ The College ของ Asian U มีทั้งประจำและไปกลับ ขอรายละเอียดและสมัครได้ที่ โทร ศูนย์ สอง สอง ห้า สาม สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง